ในวันพระวันโกน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด ไม่เช่นนั้นชีวิตคุณจะตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ 15 ข้อห้ามที่ห้ามทำเด็ดขาด เพราะว่าถ้าคุณทำแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ในวันพระวันโกน ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด รีบเช็คโดยด่วนค่ะ ก่อนที่จะสายเกินแก้ หลายๆคนก็คงมีความเชื่อว่าที่เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกับ 15 ข้อดังต่อไปนี้ ที่คนโบราณเชื่อว่าห้ามทำเด็ดขาด หากว่าคุณนั้นไม่เชื่อ ชีวิตของคุณนั้นก็จะตกต่ำ จะทำมาหากินอะไรก็ไม่ขึ้น ชีวิตลำบาก เป็นเรื่องราวที่คนสมัยโบราณได้สอนลูกสอนหลานเอาไว้ต่างๆมากมาย เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อต่างๆนานา วันนี้ทาง Happiness Channel ขอแนะนำ 15 สิ่งดังต่อไปนี้ ที่ไม่ควรทำเด็ดขาด โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะว่าเขาเชื่อกันว่า คุณนั้นเป็นผู้ที่มีบุญ และเป็นเทวดาลงมาเกิด ถ้าคุณยังฝืนทำตามนี้ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นตกต่ำ จะมีอะไรกันบ้างนั้น มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เกี่ยวกับเรื่องของเตียงนอน ไม่ควรเอาเตียงนอน โดยหันหัวเตียงไปชนกับทางห้องน้ำ เพราะจะทำให้ท่านอับโชค และจะตั้งเตียงนอน โดยหันปลายเตียงไปทางประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้คุณนั้นนอนไม่ค่อยหลับ แถมยังถ้านอนหลับก็จะฝันร้าย ไม่มีโชคลาภอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพระศรีวลี ให้คุณนั้นหาโอกาสไปกราบไหว้ ขอพรพระศรีวลีที่วัดใดก็ได้ ที่ใกล้บ้านของคุณ เพราะว่าพระศรีวลีนั้นเป็นเอกตักทักคะ โชคลาภ เป็นหนึ่งใน 80 เอกของพระพุทธเจ้าเลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อท่านนั้นได้ไปไหว้ขอพรพระศรีวลี ชีวิตของท่านก็จะราบรื่น จะเริ่มก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เงินไหลนอง ทองไหลมา ข้อที่ 3 ความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องยักษ์และราหู ในบ้านของคุณนั้นไม่ควรนำรูปภาพของยักษ์และราหูมาปรับตกแต่งบ้านของคุณเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้คนในบ้านของคุณนั้นทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่เรื่องบาดหมางกัน แถมยังขาดโชคลาภอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณนั้นอย่าได้นำรูปภาพวิญญาณ ภาพคนบาดเจ็บ หรือว่าโปสเตอร์หนังรูปคนตาย อย่านำมาติดในบ้าน หรือว่าในห้องนอน ยกเว้นแต่รูปนั้นเป็นรูปของบรรพบุรุษของคุณ หรือว่าคนในครอบครัว ถ้าเป็นคนอื่นนั้นอย่านำมาติดโดยเด็ดขาดค่ะ ข้อที่ 4 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าสตางค์ ในวันขึ้นปีใหม่ ให้เรานั้นใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ใบใหม่จำนวน 99 หรือ 999 บาท ใส่ไปในกระเป๋าสตางค์ของเรา เป็นวันหนึ่งวันเต็มๆ เพื่อเอาเคล็ดเอาฤกษ์เอาชัย และเอาโชคลาภ จะทำให้เรียกเงินเรียกทองเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ข้อที่ 5 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสุนัขและแมวจรจัด เราควรแบ่งอาหารให้กับสุนัขหรือว่าแมวจรจัดที่หิวโหยบ้าง ในวันที่ฝนตก เราก็ควรอนุญาตให้สุนัขหรือแมวจรจัดเข้ามาหลบฝนในบ้านของเราด้วย เพราะว่าการที่เราทำบุญกับสัตว์นั้น จะทำให้ได้อานิสงส์ผลบุญเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ข้อที่ 6 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของห้องครัว ให้เรานั้นดูแลห้องครัวให้สะอาดอยู่เสมอ ปัดกวาดเช็ดถูให้ครัวของเรานั้นดูใหม่อยู่เสมอ เราไม่ควรปล่อยให้ครัวของเรานั้นสกปรก เพราะครัวนั้นเป็นคุณพลังงานของเรา บ้านไหนที่ปล่อยให้ครัวนั้นสกปรก ก็จะอับโชคลาภ เงินทองที่ท่านหามาได้นั้น มันก็จะหลุดลอยออกไปได้ง่ายค่ะ ข้อที่ 7 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผ้าเช็ดหน้า ไม่ควรให้ของขวัญกับเพื่อนสนิท หรือว่าคนรักของเราเป็นผ้าเช็ดหน้าโดยเด็ดขาด เพราะว่าถือว่าเป็นลางไม่ดี เมื่อมอบผ้าเช็ดหน้าให้กันแล้ว ก็มีโอกาสที่จะพลัดพรากจากกันไปได้ หรือว่ามีเรื่องต้องเหินห่างกันออกไป ข้อที่ 8 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวันบริสุทธิ์ วันที่ควรงดมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เรารัก คือวันโกน วันพระ วันเกิด วันเข้าพรรษา ตามธรรมเนียมโบราณได้ถือปฏิบัติกันเช่นนี้มานาน เพื่อให้เทวดานั้นได้คุ้มครองรักษาเราตลอดไป ข้อที่ 9 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกระจก ให้เรานั้นหมั่นเช็ดถูกระจกให้ดูสะอาดใสอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณนั้นปล่อยให้กระจกคุณมัวอยู่ตลอด ชีวิตของคนในครอบครัวนั้นก็จะหม่นหมอง จะทำอะไรก็ไม่ขึ้น ข้อที่ 10 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องทำบุญโลงศพ ให้เรานั้นทำบุญถวายโลงศพ ที่มูลนิธิใกล้บ้าน เพื่อบริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติ การทำบุญโลงศพนั้นจะช่วยเสริมดวงชะตาของเราให้แกร่งกล้า ในเวลาที่เราดวงตก ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของเราขึ้นมากลับมาได้ ข้อที่ 11 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนำโชค เมื่อเราเจอเหรียญตกตามทางเดินเท้า ไม่ว่าจะเป็นแค่เหรียญบาท ก็ขอให้เรานั้นได้เก็บเอาไว้ ให้เราถือเสมือนว่าเป็นเหรียญนำโชค การที่เราเดินผ่านไปเลยนั้น เพราะเพียงเราเห็นว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีค่าอะไรมากนัก เปรียบเสมือนเป็นการที่เราดูถูกเงินทอง ไม่เห็นคุณค่าของเงิน คนสมัยโบราณเชื่อกันว่า จะทำให้คุณนั้นอับโชคทั้งวัน หรือในช่วง 3 วัน ไม่มีโชคอะไรเลย ข้อที่ 12 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแหวนเสริมดวง เราควรเลือกแหวนให้ถูกโฉลกกับดวงวันเกิดของเรา เพื่อเป็นการเสริมโชค เสริมดวงชะตา ถ้าอยากเสริมดวงด้านการเงิน ควรสวมแหวนเงิน หรือว่าแหวนทอง แหวนหยก แหวนหัวพลอย สีที่ถูกโฉลกกับเรา ถ้าคุณนั้นอยากเสริมดวงด้านความรัก ก็ให้สวมแหวนรูปหัวใจ แหวนรูปดาว ให้เลือกเป็นแหวนเพชรก็ได้ค่ะ การสวมแหวนนั้น สวมนิ้วนางข้างขวา เป็นการเสริมดวงบุญบารมี สวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายนิ้วก้อย เป็นการเสริมเสน่ห์และด้านความรัก ข้อที่ 13 ถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็ขอให้ไปกราบไหว้ที่สี่แยกราชประสงค์ หรือว่าโรงแรมเอราวัณก็ได้ค่ะ พระพรหมเป็นที่กล่าวขานเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าเราจะอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับอะไร ก็ได้ทางนั้นเลย ด้วยว่าท่านนั้นได้เป็นเทพขององค์ความสำเร็จนั่นเองค่ะ เรื่องที่ 14 ความเชื่อเกี่ยวกับไข่และส้มในบ้านของคุณนั้น ควรมีไข่และส้มติดบ้าน หรือติดตู้เย็นไว้ตลอดเวลา ไม่ควรให้ขาดเลยค่ะ เพื่อเรียกความสมบูรณ์ พูนสุข ให้เข้ามาในบ้าน ชีวิตของคุณนั้นจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป เพราะว่าไข่และส้มนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และความโชคดีข้อที่ 15 ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของหิ้งพระ หิ้งพระ หรือว่าหิ้งพระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าต่างๆ เมื่อเราได้ตั้งหิ้งพระแล้ว เราต้องหมั่นดูแล และรักษาความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ หมั่นเปลี่ยนน้ำ ถวายพวงมาลัย ถวายน้ำที่สะอาด บ้านไหนที่ปล่อยให้หิ้งพระสกปรก มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมด บ้านนั้นก็จะมีแต่ความเสื่อมถอย อับโชคลาภ ไม่เจริญรุ่งเรือง วันโกนวันพระ เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ วันโกนคือวันขึ้น7ค่ำกับ14ค่ำของทุกเดือน หรือว่าแรม3ค่ำ หากตรงกับเดือนขาด ก็คือวันโกนวันพระ ในความเชื่อของคนโบราณเชื่อกันว่า วันโกนนั้นเป็นวันที่ปล่อยผีกับดวงวิญญาณที่หิวโหย ขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศล จากผู้ที่ถือศีล ที่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล พญายมราชจะขึ้นมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะมาแสดงธรรมในวันพระ และนิรบาลทั้งหลายก็จะติดตามขึ้นมาด้วย วันโกนนั้นจึงเป็นโอกาสเดียวที่เหล่าวิญญาณสัตว์นรกจะได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติได้อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ เมื่อพ้นวันพระท่านยมราชก็จะได้กลับนรก นายนิรบาลก็จะได้กวาดต้อนพวกสัตว์สัมภเวสีทั้งหลายที่ขึ้นมากลับลงไปด้วย แต่ในระหว่างที่ยังเล่ร่อนขอบุญอยู่บนโลก มนุษย์บางคนที่มีบุญมากพอ หรือมีญาณสูง ก็จะมีตาทิพย์ มองเห็นดวงวิญญาณเหล่านี้ วิญญาณเองเมื่อได้รู้ว่ามีคนเห็น ก็จะพุ่งเข้ามาหา เพื่อขอส่วนบุญส่วนกุศล จึงเป็นที่มาว่าทำไมบางคนนั้นจึงได้เห็นผีในวันนี้ เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันต่อมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่า วันโกนวันพระให้งดออกจากบ้านในเวลากลางคืน เพราะว่าจะทำให้โดนดวงวิญญาณเหล่านี้เข้ามาทำร้ายผู้คนได้ เพราะฉะนั้นควรระวังให้ดีในการออกบ้านในเวลากลางคืน โดยเฉพาะสถานที่ที่ร้างและมีความเฮี้ยน ให้ระวังตัวให้ดี เส้นกากบาทกลางฝ่ามือบอกบุญและกรรมในอดีตชาติ สำหรับบางคนเกิดมาแล้วชีวิตดีทุกอย่าง แต่สำหรับบางคนทำไมชีวิตของเขานั้นเวทนายิ่งนัก นั่นก็เป็นเพราะว่าบุญกรรมที่ท่านนั้นได้เคยทำมาในอดีตชาติ สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือว่าสำหรับบางคนนั้นมีอยู่ทั้งสองข้าง ขอให้คุณผู้ฟังยกมือตัวเองขึ้นมาดูได้เลยค่ะ ว่าคุณนั้นมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแบบไหนกันบ้าง เส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ส่วนมากแล้ว มักจะขึ้นอยู่กับผู้ที่มีเหตุผล ผู้ที่มีอำนาจชื่อเสียง มีบุญบารมี ผู้คนเหล่านี้ นั่นก็คือคนที่มีบุญมาก เป็นเทวดาลงมาเกิด ส่วนใหญ่แล้วเส้นลายมือแบบนี้ จะขึ้นอยู่กับผู้ที่เป็นเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้ที่ชำนาญด้านใดด้านหนึ่ง เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น มีจุดยืนเป็นของตัวเองที่สูงมาก กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ ยิ่งชัดเจน ก็ยิ่งดีต่อชีวิต สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ